สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็มาอัปเดตนะคะ อินทผลัมสายพันธุ์เจเจเรดเพาะเมล็ดกายดีนะคะวันนี้ วันที่ 17 นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าของอินทผลัม ให้มาดูลูกเขา ลูกเขากำลังเข้าสีนะคะ ลูกใหญ่นะคะท่านผู้ชมนี่สวย สีเขาถ้าเขาเข้าสีได้เต็มที่สีเขาจะเหลืองเข้มนะคะเอ้ยไม่ใช่ แดงเข้มไปทางสีเลือดหมูนะคะท่านผู้ชมสวยมาก ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยนะคะลูกใหญ่เนี่ย วันนี้ลูกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สีสวยมาก สีสวยสีเหลื่อมเราจะชิมลูกใหญ่ๆนี่เลยค่ะท่านผู้ชม ใหญ่นะคะ หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่คือเจเจเรดเพาะเมล็ดนะคะกายดี แต่เราจะชิม ลูกประมาณนี้เลย ถือว่าใหญ่นะคะท่านผู้ชม เนื้อเยอะกรอบ ความหวานเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ เคี้ยวเต็มปากเต็มคำนะคะสายพันธุ์นี้ ฉ่ำน้ำมันเป็นอินทผลัมที่ฉ่ำน้ำแล้วชวนให้เราอยากกินอีกประมาณนี้ค่ะ มาทีไรก็จะเด็ดชิมเด็ดชิมนะคะท่านผู้ชม เป็นอินทผลัมที่ชวนทานนะคะ หวานฉ่ำน้ำ กรอบมาก เนื้อเยอะ เนื้อแน่นเนื้อเยอะ เขาจะไม่กวงนะคะไม่นี่จากเนื้อแน่นเนื้อกรอบฉ่ำน้ำ หวานความหวานมาแล้ว มาเยอะแล้วความหวาน เป็นอินทผลัมที่ไม่ค่อยร่วงนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเขาจะมีพิเศษนะเขาจะมีสปริงเนี่ยมีสปริงของเขาเห็นไหมคะเขาจะเป็นข้อๆแบบนี้เหมือนสปริงเลยดูชัดๆเนี่ยเป็นอินทผลัมที่เป็นสปริงอ่ะ แล้วเขาทำให้ลูกเขาไม่ร่วงมั้งคิดว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมีความรู้สึกนะดูสิมันเป็นสปริงเป็นขดๆงอๆนะคะ อร่อยค่ะหวาน ความฝาดไม่มีแล้ว ถ้าเขาเข้าสีได้เต็มที่ความฝาดไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมอร่อย เป็นอินทผลัมที่ในสวนน่าจะเป็น อันนี้แหละตัวเด่นนะคะ เจเจเรสเนี่ย เป็นสีแดงสวยมากและลูกใหญ่ เขามีข้อดี หลายข้อนะคะ อินทผลัมสายพันธุ์เพาะเมล็ดเจเจเรสทน มีสปริงไม่เหมือนใครเนี่ยดู ประมาณนี้ ลูกใหญ่นะคะ ใหญ่ได้อีกถ้าเราแต่งถ้าต้นเขาโตกว่านี้นะคะ ก็จะใหญ่ได้อีกอยู่นะ เนี่ยขนาดต้นแค่นี้นะคะ ยังใหญ่เลย ลูกใหญ่ๆขนาดปีนี้ไม่ค่อยได้เด็ดเท่าไหร่แค่ตัดให้มันสั้น นะคะใหญ่นะคะท่านผู้ชม นี่ดูช่อนี้ เนี่ย ใหญ่ แข็งแรง เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่น่าปลูก น่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนำไปปลูกนะคะ ปลูกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สายพันธุ์นี้อร่อยกรอบหวาน เป็นเพาะเมล็ดกายดีนะคะ ท่านผู้ชม ชิมแล้วก็อยากชิมอีกประมาณนั้นเดี๋ยวชิมลูกเข้มๆนี่ ใหญ่นะคะ เม็ดเขาก็ไม่ค่อยใหญ่มาก เม็ดเขาก็โอเค เป็นเม็ดที่เป็นเม็ดปิดนะคะ ดู ไม่ค่อยอ้าประมาณนั้น เดี๋ยวจะชิมอีกลูกนี้ ลูกนี้น่าจะเข้ม สวยค่ะ สวยมากนี่ชอบ สีแดงเลื่อน ฉ่ำน้ำที่สำคัญกรอบกรอบฉ่ำน้ำ เต็มปากเต็มคำดีค่ะ ความฝาดไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเข้าสีประมาณเนี้ย ความหวานเริ่มมาเยอะแล้ว ความหวานเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ปีนี้ก็ออกทั้งหมด 1 2 3 4 5นะคะ ปีนี้ออก5ทลาย นี่ค่ะ อีกช่อง สีสวยมากค่ะ อร่อย เพราะเมล็ดกายดีนะคะท่านผู้ชม ปีนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ น่าจะสุกประมาณ กรกฎาคมนะคะท่านผู้ชม เราจะสุกจะเอาไว้ให้สุกเต็มที่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ จองนะคะ ช่วงมันน่าจะเป็นเดี๋ยวจะเปิดให้จองช่วงประมาณ กรกฎาคมไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เราขาย เราจำหน่ายอยู่ที่ลูกละ50นะคะ เราเอาแค่ลูกละ50พอ เป็นกิโลคงไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่เยอะ เราจะขายมันจะได้แบ่งกันทั่วถึงก็ลูกละ50ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ สั่งจองได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้ สำหรับคนที่จองก่อนแล้วก็จะ จองพร้อมโอนนะคะเราจะได้เขียนชื่อที่อยู่แล้วถึงเวลานั้นเราจะได้จัดส่งตามคิว นะคะท่านผู้ชมเนี่ยสวย ปลูกได้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าชิมอินทผลัมมาหลายสายพันธุ์แล้วเราก็อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกพันธุ์นี้ นะคะ เนี่ย เป็นสายพันธุ์เจเจเรสเพาะเมล็ดไกลดีนะคะท่านผู้ชม ที่สวนตั้งชื่อว่าเจเจเรส เนี่ยสวยอันนี้คือเขาสุกทีหลังเขาก็ยังไม่เข้าสี อันนี้เข้าสีแล้ว นะคะ ใครที่สั่งจองมาได้นะคะที่เบอร์โทร เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง นะคะท่านผู้ชม จองได้ลูกละ50ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย หนักเป็นสายพันธุ์อินทผลัมเพาะเมล็ดกายดีที่แบบ รสชาติอร่อยหวานกรอบฉ่ำน้ำไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชมถ้าได้สายพันธุ์นี้ไปแล้ว เพราะว่าไร่ด้วยสองแม่ก็ชิมมาหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้ารสชาติไม่ค่อยผ่านก็จะไม่ค่อยอยากแนะนำให้ท่านผู้ชม เอาไปกินเอาไปปลูกเท่าไหร่ นะคะถ้าเขาสุกนะคะเขาจะไม่มีรสฝาดเลยเขาจะหวานฉ่ำน้ำแล้วก็กรอบ กรอบเนื้อแน่นหวานฉ่ำน้ำเขามีครบนะคะท่านผู้ชม ชิมอีก มาทีไรก็ชิมตลอดค่ะยังไม่สุกมากชิมไปชิมมาก็จะหมดนะคะท่านผู้ชม เจ้าของสวนนี่ชอบชิมเยอะมากที20ลูก นะคะ เนี่ยสีเขาสวยแดง นะคะ ชิมไปชิมมาก็จะหมดเหมือนปีที่แล้วนะคะ ชิมจนแบบว่าไม่เหลือไว้ให้สุกจัดๆ <laughs> นะคะ เนื้อแน่นดูค่ะ กรอบฉ่ำน้ำ อร่อย เป็นอินทผลัมที่ชวนกินมาก อินทผลัมมีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี อันดับแรกเลยถ้ากินลงไป หวานกรอบอร่อย ฉ่ำน้ำ มีครบ นะคะ ต้นก็ยังไม่ใหญ่มากแต่ว่าเขาก็ ให้ผลผลิตดีนะดก และเป็นอินทผลัมที่หนักน้ำหนักดีมาก แข็งแรงไม่ค่อยร่วง สวยสวยงาม โอเคนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาเบอร์ 0614315320 นะคะ น่าจะสุกประมาณเดือนกรกฎานะคะ คนไหนที่สนใจก็โทรสั่งจองได้นะคะ ลูกละ50นะคะท่านผู้ชม ลูกนะคะละ50 บาท ค่าจัดส่งก็50 บาทนะคะต่อครั้ง ใครอยากเอาไปลองชิมแล้วไปเพาะเมล็ดนะคะทำพันธุ์ได้ต่อ สวนเราตั้งอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ บ้านภูทองตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษติดถนนหมายเลข24นะคะ 0614315320นะคะเบอร์โทร 0614315320เรามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะแต่วันนี้เราเอาแค่เฉพาะเจเจเรดมาให้เดี๋ยววันหน้าเราจะ นำอินทผลัมสายพันธุ์ต่างๆที่เพาะเมล็ดกายดีมาให้ท่านผู้ชมที่ สนใจ นะคะอินทผลัมเพาะเมล็ดกายดีนะคะที่สวนมีหลายพันธุ์มากที่รสชาติอร่อย ไม่แพ้เจเจเรดนะคะจะเป็นพันธุ์สีเหลือง เดี๋ยววันหลังเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ